สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนายกิตพล จิตมานะครับ
ผมนายนิกรใจสงครามครับ
ผมนายศักดิ์สิทธิ์รักษาชุม ผมนายกสิริประดับ
พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เป็นรูปแบบการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์ รูปแบบของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์แบ่งได้หลายรูปแบบตามท้องตลาดดังนี้ หนึ่ง แบบธุรกิจกับธุรกิจหรือ บี ทู บี สอง แบบผู้บริโภคกับผู้บริโภค ซี ทู ซี สาม แบบธุรกิจกับผู้บริโภค บี ทู ซี ครับ
แบบธุรกิจกับธุรกิจ การทำธุรกรรมพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ระหว่างผู้ดำเนินธุรกิจด้วยกันเอง การซื้อขายจะเน้นปริมาณมากและมีราคาสูง มักพบในตลาดที่เรียกว่า อี-มาร์เก็ตเพลส
ธุรกิจกับผู้บริโภค เป็นรูปแบบของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ที่พบเห็นมากที่สุด ผู้ประกอบการใช้เป็นช่องทางจำหน่ายสินค้าให้กับผู้บริโภคจำนวนมาก เพื่อให้เข้าถึงโดยตรง
กับผู้บริโภคเป็นกิจกรรม ซื้อขายสินค้าหรือบริการเกิดขึ้นระหว่างผู้บริโภคคนสุดท้าย ผู้ซื้อและผู้ขายจะติดต่อและแลกเปลี่ยน รายการซื้อของตนเอง มักพบเห็นในสินค้าประเภทมือสองหรือสินค้าประมูล
ครับ